กวางพูดมาโดยตลอดนะคะ ว่าแฟนของกวางเนี่ยเป็นผู้หญิงข้ามเพศ การมาของกวางในวันนี้มาเพื่อแสดงจุดยืนเรื่องราวความรักของเราสองคน และในวันนี้ค่ะ กวางได้หันกลับมารักตัวเองอีกครั้ง โดยการเลือกแก้ศัลยกรรมหน้าอกกับ NRC ตามมาเลยค่ะ
ถึงแม้ปลายทางมันอยู่ไกลแสนไกล
หลักๆเลยเนี่ยก็คือรูปทรงเนาะค่อนข้างที่จะสูงและกลม รูปทรงมันยังไม่ใช่ชะนีจริงอะ <laughs> ชะนีจริง
ไว้ต้องไปให้ถึงในสักวัน
สวยเป๊ะปัง by SLC โดยกวางอริสรา Miss Tiffany 2022 ค่ะ
ไฟนี่แหละที่ใจฉันต้องการ ได้มาอยู่ตรง
นวดเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยนิ่มคือมันหนามากเลยอะตรงเนี้ยตรงเปลือกผิวมันอะคือหนูฟื้นปุ๊บจ๊ะเอ๋ตื่นหรือยังคะอะไรอย่างเงี้ยประทับใจไม่เจ็บไม่ปวด
ทุกคนต้องมองทอประกายจระแสงอยู่บนฟ้า
ได้กลับบ้านละหนึ่งได้หน้าอกสวยๆกลับบ้านละสอง
I will shine นี่คือเวทีชีวิต Dancing on the floor, gonna be queen of the night.